พี่ละนะพี่ละ พี่ล่า ได้เวลาที่เขาต้องแบบ เนี่ย แต่งหน้าแล้ว นั่งลงค่ะ โอ้ย คอยไล่สุดปุ๊บยาแตนโทรมาปั๊บปลดเทียงนี่ตลอดเลย บ่มันไม่ใช่แตนก็ไม่ใช่แต่สองคนนี่ อีหลีได้ย้ายของหัวตะเปิดกล้องคนหัวตะเบิ้งกว่า400นี่เอา โทรปั๊บปลดมีแตนนี่ ยาแม่ดองจะเฝ้าคอยไล่สดอยู่แป๊บเนื้อ เอ้าเพชรไปไหน
เพราะว่าหลังเราก็เหลือของ
ซักแล้วรีดมาให้ใส่เลยชุดใหม่ยายบีไหม ซักแล้วก็รีดแล้วก็จับคู่มาให้เลยจะใส่ให้ดูไม่ได้ลูกไปไหน อ๋อจะไปหาตาเหรอไป โอเค
เอาอีกคนหนึ่งไปไหน
คนหนึ่งอยู่ในห้องค่ะ
เล่นน้ำไหมเล่นน้ำยังวันนี้
ยายเล่นแล้ว
ยายเล่นก่อนเพื่อนเลยเหรอ
<laughs> อย่าเล่นน้ำน้ำมันเปียก
เล่นน้ำได้ไหม
มันเปียกเด้อสิบอกให้
ถ้าคุณอยากให้ประเทศชาติเจริญ
ข้างหลัง จะไปอยู่ในน้ำไม่นะเปียกนะไม่เอาค่ะไม่
โอเคโอเค
พี่ไม่
โอเคไปไหน ขี่รถเหรอขี่ได้ไหม ขี่ได้ไหม ซ้อน มาขึ้นยัง ไปยังเอายัง
ไปแล้วค่ะ ใส่เกลือถอยเลยค่ะ
มันเป็นไฟฟ้ามันก็เปิดสิ
อะไรนะ เดี๋ยว
ไปขี่รถเลยเอาลงมา
ลงยัง ไปขึ้น
ควรเลิกเรียก
โชเฟอร์ไป ไม่ไปลงเอารถข้างล่างก่อนเอารถข้างล่างก่อน
น้องได้แล้ว
เอามา
ไปขี่ไป
หายไป
ไปรับลุงมดไปรับลุงมดไป
มีกันอยู่สองคนนี่แหละ เค้นถามเลย
สตาร์ทยังทำไมไม่ติดอ่ะ นาน
ดูนะเขาจะไข่นะ
ลุงมดขึ้นไหมลุงมดขึ้นไหม เนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมาอ่ะเลี้ยวมา
เลิกปกป้องพวกการเมืองสุภาพ
เลี้ยวหน่อยอาร์ต อาร์ต อาร์ตเลี้ยวหน่อยอ่ะชน
ไอ้รถ
ชนแล้ว
เต็ม
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะมีประกันเปล่าน่ะ เฮ้ยอ่ะมีประกันหรือเปล่ารถคันนี้ เดี๋ยวไปเอารองเท้ามาใส่ก่อนนะ ลุงมอสไปเลยนะ
อ้าวเอาสีฟ้าไปไอ้ ได้สีแดงสอง เอาสีเขียวไปน้ำอีกก็ได้จะได้สองผืน
เห็นของเขาดีเหรอ
อะไร อายุนี้ไม่มีไม่ต้องเก็บคือของภายในรถมันอันตราย
มันดีนะ
มันว่าแม่นเก็บได้คนจับได้เซ็ตไปย่างเดี๋ยวแล้ว
บ่หนึ่งเช็ดบ้านไม่ได้เลยมันน้ำยาล้างรถ
อันคอยคือไปทั้งหอหาถุงขยะคอยว่าเห็นอยู่นี่
เหยียบคันเร่งดิ
ไว้ให้ ไปทางโน้นเลยค่ะไปทางโน้นค่ะว้า ทำไมตรงอย่างเดียวอ่ะ ใส่เกียร์ถอยค่ะเกียร์ถอยถอยอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก่อน
พ่อรอก่อน พ่อจะเล่นน้ำเหรอบอกพ่อถามพ่อสิคะ
พ่อจะนำหมอ พ่อจะโฆษณา
เออนะโอเคนะเดี๋ยว เอามาอีกแล้ว ไม่หนูก็ หักมือไปใส่ขวาได้ไหมเออไป2,274 ท่านตอนนี้ส่งดาวให้น้องพลอยน้องเพชรหน่อยนะคะ พอแล้วค่ะ อย่าเพิ่งค่ะหนูต้องใส่รองเท้าค่ะขึ้นรถก่อนค่ะอ๋องั้นหนูไปใส่รองเท้านะไปรองเท้ามาค่ะไปวิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งค่ะวิ่งวิ่งทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนเข้าบ้านล่ะ
เออ สนุกอย่างเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ เอามาให้ยายทำให้ลูกเอามา นี่ไงรองเท้าหนูอยู่นี่ลูก รองเท้าหนูอยู่ข้างนอกเนี่ย รองเท้าหนูอยู่ข้างนอก
พอไปแล้วเนี่ย
โอ้ยร้อยหน้ามือนี่มัน
พ่อเตรียมตัวจะลงน้ำไว้เนี่ยนะ
อัน ไม่ไง เฮ้ยเฮ้ยโดดแล้วพ่อ หนึ่งสอง ฮึม ไม่ <laughs> ดึงโจด ไม่ <laughs> พ่อโดดเลย <laughs> พ่อโดดหนึ่งสอง เอ้ย <laughs> ไหวไหม
อ่ะลงโดดด้วยกันปะไปด้วยกันหนึ่งสอง
เอ้ย หนึ่งห้องทำ รู้จักกลัวแล้วค่ะไม่เป็นไรหรอก อันนี้เขากลัวแล้วว่าน้ำลึกแล้วจระเข้อยู่ในนั้นน่ะ
พ่อไปทำงานต่อ ตอนนี้พ่อจะไปกับแม่
โอเคค่ะ นี่ไงรองเท้าลูกรองเท้าอยู่เนี่ย ในใส่หลักนะ ใส่หลักจ้าเอามา เอามาให้ยายใส่ให้ลูกมา โอ้มาใส่เองเหรอลูก ผิดข้างค่ะผิดข้างค่ะผิดข้างผิดข้าง ผิดข้างแล้วผิดข้าง ไม่ใช่หนูผิดข้าง หนูผิดข้าง
ไม่ต้องเอารัดส้นออกมาลูก
หรือว่าถูกอยู่พ่อถูกอยู่เหรอ
ใส่ธรรมดาก็ได้
ถูกอยู่เหรอเออถูกจริงๆด้วย อ่ะเอา นั่นแหละโอเค
ลองใส่
โอเคค่ะเก่งมากลูก
ไม่ต้องรัดส้นโอเค
โอเค
อีกข้างลูก
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เก่งมาก
ดูพี่พลอยเก่งมากโอ้ยเก่งจริงๆเนี่ย
หลังไข่
ว้าวเก่งมาก
ตัวเองหน่อย
ไม่ไปไหนเรื่องเกือบอ่ะ
ทำไมอ๋อมันเจ็บโปรตีนเหรอ เจ็บอีโป
เพิ่มไหม
เจ็บอีโปรตีนโอ้ยยัดที่ก้อยเขาอัด
ไม่
ได้ไหมลูก
ไม่
ทำไมไม่ได้
โอ้พอเลยนะ
ใครมา ใครลูกใคร
ด้วยกันมา
ใคร
ให้กันมา
ลุงวิทย์ไง
มีกันมา
ลุงวิทย์มาเนี่ย
กันมา คุณมีกันมา
เออลุงวิทย์มาไปเอารถมาเอารถมอไซค์ออกมา
เอาลูกถามแล้ว
ไปอีกแล้ว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
มีตัวดีมานั่งกับพากันถามหาเฮ้ยถามหาลุงวิทย์ตื่นขึ้นมา
ติดลุงวิทย์ไหม
บ่ทะบ่นั่นบ่ติดจังได
ติดยิงขึ้น
ตัวแผนกตัวเขาไหม อย่างน้อยมันก็มีวิชาตัวอย่างติดตัวไปแหละ ซื้ออะไรก็พอดี สิริมาขอบคุณค่ะ อีกคนหนึ่งอยู่ในห้อง เพชรยังไม่ออกมาเลย ใส่รองเท้าเองเป็นพี่พลอยแล้วก็ถอดเองด้วย ขอบคุณค่ะ จ้า ไปไหนจ้า ได้จ้า คนดู 3,000 กว่าเลิศแหงขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ตะเล่นี่ ตะเล่ทำไมไม่ไลฟ์สดหรอวันนี้ ไลฟ์ได้นะเดี๋ยว หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วมันขึ้นไหม กดติดตามขึ้นไหม ไม่มัน47,000อะ เก่งก็ข่อยก็เฮ็ดปีนึงคนติดตามข่อยอยู่50,000อันนี้จักเดือนอะ2-3 เดือน ดูแล้วก็มีความสุขค่ะ น้องแฝดไปงานกับ ไม่ได้ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ติดตามอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูน้องเพชรน้องพลอยแล้วมีความสุข เห็นว่ามึงจะเอาขึ้นรถไปแล้วเอาพากันไปซ้ายบาทนี่ไปแล้วเอาหลานคอยไปแล้วไปแล้ววันนี้หมด พลอยไปแล้วเหลือแต่เพชรบัดนี้ ฮะ เฮ็ดดิ